สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมอ๊อฟครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวันประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 ครับวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับผมเพิ่งอัดรายการตอน 4 ทุ่มครึ่งนี่เองเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยผมไปกินข้าวเย็นมาครับแล้วก็ไปแพ้นะครับไปแพ้กุ้ง ปกติก็แพ้กุ้งอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นกุ้งที่ไม่สุกนะแต่ว่าผมกินกุ้งสุกนะครับแต่ว่าบังเอิญว่ามันน่าจะมีบางตัวที่มันแอบไม่สุกอยู่ในนั้น พอกินเข้าไปปุ๊บแล้วรู้สึกคันปากแสบร้อนที่อกนะก็กินยาเข้าไปนะครับยาแก้แพ้ไป2เม็ด แล้วก็ฟื้นนะครับฟื้นกลับขึ้นมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก่อนที่มันจะดึกไปมากกว่านี้ครับวันนี้ผมคัดหุ้นมานะครับทั้งหมดประมาณ13ตัวนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเนาะวันนี้ รีบหน่อยละกันนะครับก่อนที่ผมจะน็อกอีกรอบ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วฮะแต่ว่ากลัวจะไม่ไหวซะก่อนมาดูตัวแรกครับผมคัดแมคโครมาครับ แมคโครนี่ต้องบอกว่าพุ่งแรงมากๆหลังจากที่กลับตัวตั้งแต่โซนข้างล่างเนี่ยฮะมีขึ้นพักทะลุด้านล่างนะครับอันนี้ก็เป็นทรง wave อยู่แล้วครับขึ้นพักทะลุเสร็จลงมาสะสมกำลังไม่หลุด low คลื่นศูนย์ฮะ new high ออกตัวได้ครับถ้าใครไหวตัวทันนะครับคงจะได้ของแต่40 บาทนะชุดนี้นะครับ new high ออกมาได้แล้วก็ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับ42 บาทนี่คือทุนสูงสุดละในกรอบชุดนี้ที่ออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้50 บาทถามว่าเอามาให้ดูทำไมนะ <laughs> เพราะมันไปกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราหาจุดในการเข้าเทรดได้นะครับหรือว่าหาจุด stop loss ได้ในกลางทางเนี่ยเราสามารถไปกับเขาได้นะ ซึ่งแมคโครเนี่ย จุด stop loss นะผมให้ไว้ที่โซน gap ครับ gap ล่างเลยนะโซนประมาณ42 บาทครับแล้วก็ แนวต้านนี่น่าจะไม่มีนะ แนวต้านของมีครับ57 บาทครับผมมองว่าถ้าแมคโครมีการพักตัวลงมานะครับแล้วไม่ปิด gap เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อครับ ในหุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่เวลาเราเล่นเราก็รอพักตัวอยู่แล้วนะเป็นปกติครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นโอกาสสำหรับคนที่รอได้แล้วกันนะ ตัวถัดไปนะครับเป็นบรูคครับจากตัวใหญ่เข้ามาตัวเล็กเลยบรูคเนี่ยมองว่าน่าจะสะสมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ขึ้นมาเป็น big white แต่โซนเนี่ยขึ้นพักทะลุกลับตัวเสร็จปุ๊บตีกรอบนะครับออกข้างแบบนี้ ไม่หลุด low 65 สตางค์นะครับ low ต่ำสุดในกรอบนี้พอไม่หลุดก็มีการตวัดขึ้นและมีการกลับตัวขึ้นย่อยซ้อนกันตรงนี้ด้วยขึ้นพักทะลุมาปิดจอต้านโอเคแบบนี้น่าจะพร้อมวิ่งแล้วนะครับสำหรับบรูคครับต้องมารอดูสัญญาณพรุ่งนี้ครับถ้าพรุ่งนี้ break high โซนประมาณราคา 0.78 ขึ้นไปได้นะครับและยืนได้จะเป็นการ break high รอบ 2 เพื่อขึ้นต่อแนวต้าน1บาท4สตางค์ครับ แต่ว่าถ้าเปิดมาแล้วไม่สามารถยืนได้นะครับ ไม่สามารถยืน 0.78 ได้แล้วก็ทิ้งตัวกลับลงมา จะกลายเป็น sideway ต่อ แต่ก็เป็น sideway เพื่อสะสมกำลังเพื่อขึ้นต่ออยู่ดี เพราะว่างัดกันมาขนาดนี้แล้วครับ volume เข้า peak ขนาดนี้ มีโอกาสจะขึ้นได้มากกว่าลงครับ ส่วน time frame 5 นาทีก็น่าสนใจนะ ถ้าพรุ่งนี้นะครับ break high zone 0.78 ไปได้พร้อม volume นะพร้อม volume เลยนะ stop loss เราจะอยู่ 0.76 ครับ แบบนี้ถือว่า stop ตื้นครับ มีโอกาสที่จะ break แล้วก็ไปต่อได้เลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เฝ้าได้ทั้ง time frame 5 นาที แล้วก็ time frame day นะครับ2 time frame ตัวถัดไปครับเป็น Glocon ครับ Glocon วันนี้ภาพรวมก่อน ภาพรวมเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พักตัว พักตัวคล้ายๆกับตัวบรูคเลยนะ แต่ว่าเป็นคลื่นใหญ่ การพักตัวของเขานะครับ ขึ้นพักทะลุแล้วก็พัก เนี่ยเป็นคลื่นใหญ่ ลงมาไม่หลุด low ครับ low อยู่ประมาณ1บาท5สตางค์นะลงมาต่ำสุดประมาณ1บาท8สตางค์ครับ แล้วก็ดึงกลับขึ้นไปใกล้จะถึงแนวต้านแล้วครับ ใครที่วางแผนการเล่นตรง low บริเวณนี้นะครับ ก็เตรียม take profit ที่แนวต้านได้นะ แล้วก็ อาจจะหาจังหวะเล่นอีกทีนึงหลังจากที่เขาทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นการ confirm ว่าหุ้นตัวนี้จะไปต่อนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวนะครับ ใครที่ถือมาตั้งแต่โซนด้านล่างก็เตรียมตัว take profit แนวต้าน ส่วนมาดูในคลื่นย่อยนะครับ คลื่นย่อยล่าสุดเนี่ย ดูนะ ขึ้นพักทะลุพัก ทะลุรอบ 2 เห็นไหม ถ้าดูคลื่นย่อยนะครับ ดูเป็น Elliott Wave เนี่ยกำลังขึ้น wave 3 มีโอกาสจะผ่านแนวต้าน 1.36 ได้ เห็นไหมครับว่า 1 ตัวเนี่ยมันเล่นได้หลายแผน ใครเล่น swing trade นะครับ โซนนี้ต้องรับละ โซนแนวต้านต้องขาย แล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งว่าเราควรวางแผนการเล่นแบบไหน แต่ใครที่มอง wave ออกเนี่ยก็อาจจะได้เล่นสูตรประมาณนี้นะครับ มี 1 มี A นะครับ แล้วก็ขึ้นทำ B ลงทำ C เสร็จปุ๊บเตรียมขึ้น wave 3ใครที่เล่นทรง wave ก็อาจจะได้ถือเกินแนวต้านไปอีกนิดนึงนะครับนะก็ลองดูครับ เลือกดูว่าเล่นแผนไหนกันนะ ส่วนโกลคอนนะครับสำหรับคนที่เล่น wave เนี่ย เราจะ stop loss โซนประมาณ 1.13 นะครับ ส่วนแนวต้านโหแนวต้าน ไปไกลเลยเนี่ย 1.90 ครับ แนวต้านในคลื่นใหญ่ครับ ถือว่าได้ระยะพอสมควรเลย ตัวถัดไปครับ SDC ครับ ตัวนี้น่าจะหลายคนน่าจะติดอยู่นะครับ วันที่เป็น Big White แล้วก็ทิ้งไส้ ก็เห็นคำถามหลายคนถามมาครับ ตอนนี้ตัว SDC เนี่ยต้องบอกว่ากลับตัวแล้วนะ หลังจากที่ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ 0.94 แล้วโดนตบลงมาต่ำสุดที่ 0.50 ครับ หลังจากเสร็จการเคลียร์บนเคลียร์ล่างเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มีการดีดกลับแล้วก็พักตัววันนี้นะครับ เกิดแท่งเทียนกลับตัวอีกรอบแล้วนะครับ คิดว่าต้องขึ้นต่อแล้วแหละ เพราะว่าโซนนี้สะสมกันเยอะพอสมควรครับ เท่าที่ผมดู volume นะ โซนประมาณ 75 สตางค์ถึง 70 สตางค์เนี่ยโซนเนี้ยพอสะสมกันเสร็จก็งัดขึ้นครับ มีโอกาสจะมา test 85 สตางค์แล้วก็โซน 94 สตางค์ได้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจใน time frame day ครับ ส่วน time frame 5 นาทีก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะว่ามีการพักตัวครับ ชุดนี้เป็นขา 1 นะครับ ขา 2 ขา 3 พักตัวในกรอบนะครับ เห็น stop loss ชัดเจนครับ stop loss ใน time frame 5 นาทีจะอยู่โซนประมาณ 0.77 นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจครับ ถ้าไม่หลุดมีโอกาสจะ break high 0.83 แล้วไปต่อได้นะครับ ส่วน time frame day ก็ให้ stop loss โซนประมาณ 0.70 นะครับ เป็น low คลื่นตรงเนี้ยนะคลื่นตรงเนี้ย ลองวางแผนการเล่นดูนะครับ ใครชอบ time frame ไหนก็เลือกได้ครับ ตัวถัดไปครับ UPA นะครับ UPA ครับ ภาพรวมเป็นขาขึ้น ขาขึ้นเสร็จแล้วก็มา new high รอบล่าสุดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทิ้งตัวลงลึกเลย แต่ว่าการทิ้งตัวลงลึกเนี่ยไม่หลุด low ก่อนหน้าครับ นี่คือ high low ก่อนหน้า เพราะว่าเขาขึ้นไป new high ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขาเดียวเลย ไม่มีคลื่นย่อยอะไรเลยฮะ พอขึ้นไปขาเดียวเสร็จปุ๊บโดนทุบกลับมาก็เลยโดนทุบลึก แต่ว่าทุบลึกถ้าไม่หลุด high low ก่อนหน้า มีโอกาสจะตวัดกลับขึ้นได้ ชุดนี้ผมมองว่าความเสี่ยงต่ำนะ stop loss ลึกสุดของเขาประมาณ 30 สตางค์นะครับ แต่ว่าราคาลงมาต่ำสุด 31 สตางค์ ตรงนี้ 1 เท่าเท่านั้นเองนะครับ RR โคตรจะคุ้มอ่ะนะเสีย 1 สตางค์นะครับชุดนี้ถ้าดีกลับขึ้นไปสัก 42 ไกลไปไหมอ่ะประมาณนี้แหละ ถ้าสมมติว่าเราได้ 32 กลับไป 42 นะครับ 10 ต่อ 1 เท่าเลยนะ RR นะ แล้วก็เสี่ยง11,000ได้มา100,000เลยนะชุดนี้ ถือว่าคุ้มมากๆครับ ถ้าใครเฝ้าอยู่และเห็นโซนนี้นะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้เฝ้าตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่ามีการทำขึ้นพักทะลุเรียบร้อยแล้วใน time frame day นะครับ stop loss จะอยู่ประมาณ 31 สตางค์ครับ แนวต้านมี 2 แนว 43 สตางค์แล้วก็ 50 สตางค์ครับ มีโอกาสจะกลับไปถึงได้ครับ ตัวถัดไปครับมาโคครับผม มาโคมาดูภาพรวมกันก่อนนะ ภาพรวมต้องบอกว่า sideway ยักษ์ครับ เนี่ย 0.80 ถึง 0.90 คือแนวต้านนะครับ แนวรับในคลื่นใหญ่จะอยู่ 0.46 ครับ แล้วก็คลื่นรองลงมาจะอยู่ประมาณ 0.60 ประมาณนี้ ซึ่งมาโคเนี่ยเป็นโอ้โหเรียกว่า sideway ยักษ์มานานแล้วนะ ยังไม่ออกจากกรอบสักที การ break high ของเขารอบนี้ในวันนี้นะครับ เป็นการ break high รอบที่ 2 ดูนะ ขึ้นพักทะลุ พักทะลุ เป็นการ break high 2 รอบครับ ชุดนี้คิดว่าเป็นเทรนในคลื่นย่อยแค่นี้อาจจะไปได้ไกลแค่ประมาณ 80 สตางค์ถึง 83 สตางค์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็วางแผนการเล่นได้ stop loss ประมาณโซน low ล่าสุดนะครับ จะอยู่ที่ 0.69 ครับ RR น่าจะพอไหวนะ พอไหวอยู่ครับ น่าจะเกิน2ต่อ 1 เท่าอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจครับในระยะสั้นนะครับ ตัวถัดไปครับ U วันนี้ U ก็แรงเหมือนกัน U ติดสแกนของเรามานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงของเดือน 3 ปีนี้2021 เนี่ยนะเดือน 3 ขึ้นพักทะลุ แล้วก็พักตัวลงมาไม่หลุด low ขึ้นไปทำ high ก็ไม่ผ่าน ตบลงมาทำ high ไม่ผ่านตบลงมา ลงมาที่ low นะครับ ก็ไม่หลุดนะครับ ก็ดึงกลับขึ้นไปจนได้ แล้วก็มาชน high อีกนะครับ เนี่ยน่าจะ week ที่แล้วชน high เสร็จปุ๊บก็ทำแท่งเทียนกลับตัวแล้วก็พักตัว พักตัวนิดเดียวครับ แล้วก็ new high ต่อไปเลยนี่ฮะ ถ้าสมมุติว่าชนต้านแล้วพักตัวนิดเดียวแล้ว break high ต่อเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเขาจะวิ่งต่อครับ ซึ่ง U ก็เบรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวแล้วครับสำหรับ U มีโอกาสจะไปได้ต่อครับ แล้ววันนี้ปิดลิงด้วย ที่เอามาให้ดูกันนะครับ Time Frame Day ต้องบอกว่ามันไกล Stop Loss เกินไปไม่น่าเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าความน่าสนใจอยู่ที่ Time Frame 5 นาทีครับ เนื่องจากเขาปิด ceiling นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนื่องจากเขาปิด ceiling เนี่ยมีโอกาสจะวิ่งขึ้นต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เขาสามารถผ่าน 1.43 ไปได้ตั้งแต่ช่วง ATO นะครับ แล้วก็ยืนได้นะ เป็นแท่งเขียว มันจะกลายเป็น pattern ขึ้นพักทะลุ เห็นไหม ขึ้นพักทะลุนะครับ คือถ้า volume เข้าด้วยนะ คือพร้อมไปต่อนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้อย่างนี้จริงๆนะ stop loss จะอยู่ที่โซนประมาณ 1.36 ครับใน time frame 5 นาที แต่ว่าถ้าเขาเปิดแล้วทิ้งตัวลงมาไม่สามารถผ่าน 1.43 ได้นะ เปิดลงมาในกรอบเดิมเนี่ย ก็เป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่จะเข้าไปสะสมกับเขานะ แนวรับของเขาในกรอบเดิมนะครับ จะอยู่ 1.24 ครับ ถ้าเปิดลงมาแล้วไม่หลุด 1.24 ก็มีโอกาสที่จะเล่นได้นะครับ เล่นในกรอบเดิมแล้วก็ ราคาวกกลับขึ้นไปก็กินแนวต้าน แต่ว่าถ้าออกมาในแนวการ break high ไปเลยตอนเช้าก็ จะเข้าแผนแรกนะครับ สามารถวางแผนการเล่นได้ แล้วก็มีอีกแผนหนึ่งแผนที่3 <laughs> นะ น่าจะมีคนสงสัยกันเยอะนะครับ แล้วถ้าเปิดแล้วร่วงลงมาล่ะ เปิดเสร็จปุ๊บร่วงลงมา อันนี้ทำอะไรได้ไหม ต้องบอกว่าทำอะไรไม่ได้ครับ เล่นไม่ได้เลย ถ้าเปิดเสร็จแท่งแรกยืนไม่ได้ร่วงลงมา ร่วงลงมาเล่นไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าตวัดกลับขึ้นไปหลังจากนั้น ตัวนี้ เล่นได้ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นดูทรงเขาดีๆก่อนนะครับ ไม่ใช่ไป ATO เลยนะ พยายามดูทรงเขาดีๆก่อนครับ ว่าเขาจะออกมาแนวไหน แล้วค่อยวางแผนการเล่นตามไปทีหลังนะครับ ตัวถัดไปครับสิริครับสิรินี่เริ่มมาแล้วนะ สิริภาพรวมต้องบอกว่า <laughs> เนี่ยมันเสียทรงคลื่นย่อยนะครับ มันหลุดโลตรงนี้แต่ว่าคลื่นใหญ่ไม่เสียทรง แน่นอนแหละมันไม่ควรจะเสียเพราะว่า มันขึ้นขาเดียวเนี่ยเปรี้ยงเดียวขึ้นไปเลยนะครับ ในคลื่นใหญ่ถือว่า stop loss ลึกมาก ก็เลยไม่เสียทรง แล้วก็ลงมายืนนะครับ แถวโซนประมาณ1.13 บาทตรงนี้ยืนนานมาก ต้องบอกว่ายืนนานมาก นะใครดู volume analysis จะรู้นะครับว่าโซนนี้เขาเล่นอะไรกันอยู่ แล้วพอสะสมกำลังเสร็จโซนนี้ก็เริ่มงัดครับ มันจะคล้ายๆรูปตัว U เลย นะ เห็นไหมเหมือนถ้วยนะครับ เริ่มงัดและคลื่นล่าสุดมีการทะลุนะครับ ชุดนี้นะ ดูนะ ขึ้นพักทะลุรอบที่ 1 พักทะลุรอบที่ 2 และก็พักทะลุรอบที่ 3 ครับ ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ชัดเจนแล้วในคลื่นย่อยนะ stop loss จะอยู่โซนประมาณ 1.26 นะครับ ส่วนแนวต้านก็ให้ไว้ที่สูงเลยแล้วกันนะครับ 1.52 ครับ มีโอกาสจะกลับไปถึงได้ครับ ตัวถัดไปครับ DOD ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แสบเหมือนกันนะ เสียทรงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ เสียทรงไปแล้ว หลุด low ไปแล้ว นะครับ กรอบบน 15.8 กรอบล่างนะครับ 11.5 นะครับ ก็เสียทรงไปแล้ว แต่ว่าหลังจากเสียทรงไปได้ไม่กี่วันครับ ก็มีการงัดกลับเป็นขึ้นพักทะลุ พักทะลุ พักทะลุ 3 รอบแล้วนะครับสำหรับ DOD ใช้เทคนิคของ Wyckoff จับได้นะ เพราะว่าเทคนิคของ Wyckoff เนี่ยเวลาหลุด low แล้วดึงกลับ แล้ว break high เป็นคลื่นย่อยแบบนี้มีโอกาสจะไปได้ไกล ซึ่งผมเคยเห็นใน RBF นะครับ ช่วงโซนประมาณ 9 บาทนะ เดี๋ยวผมไปเปิดเคสให้ดูนะครับ เดี๋ยววิเคราะห์ตัวนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน มาดู DOD ก่อนครับ ตอนนี้กลับขึ้นมาเล่นที่กรอบเดิมแล้วก็วิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ขึ้นพักทะลุพักทะลุพักทะลุตามรอบแล้ว ในคลื่นย่อย ถือว่าเป็นเทรนด์ครับ stop loss ล่าสุด 11.9 แนวต้านนะครับโซนประมาณ 13.5 แล้วก็ต้านใหญ่ประมาณ 15.3 ครับ ที่จริงมีไกลกว่านี้นะ <laughs> มีต้านใหญ่กว่าเดิม มีต้านใหญ่สุดอยู่ที่ 15.80 ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าขึ้นโดยไม่เสียทรงเลยนะครับ เดี๋ยวตัวถัดไปพาไปดูเคสที่ RBF กัน <laughs> เดี๋ยวจะลืมนะ ถ้าเอาไปด้านหลังนี่ลืมแน่นอนครับ มาดู RBF ครับ โซนนี้ โซนสะสมกำลังเขานะครับ ตรงนี้นะ ราคามันวิ่งอยู่แถวประมาณ 7 บาทนะครับ แล้วก็มีการตบหลุด low เดี๋ยวขอขีดใหม่นะ ขีดไม่ตรงนะฮะเนี่ยตบหลุด low พอตบหลุด low เสร็จปุ๊บ แล้วก็ดึงกลับครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ ช่วงดึงกลับเนี่ย พอดึงกลับนะ ขึ้นพักทะลุ พักทะลุ แล้วยาวเลยครับ ยาวเลย ยาวทีเดียวไป 19.40 บาทเลย เห็นไหม ก็เดียวดีนะครับ ก็อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้นะ ลองโฟกัส ลองติดตามดูนะครับ ถ้าในคลื่นย่อยเขาไม่เสียทรงแล้วสามารถผ่านคลื่นใหญ่ไปได้ก็อาจจะวิ่งได้ไกลครับ ตัวถัดไปนะครับ ARIN ครับ ARIN ครับ ตัวนี้ภาพรวมคลื่นใหญ่เป็นขาขึ้นครับ แล้วก็ราคามีการงัดกลับขึ้นมาแล้วนะในคลื่นย่อยนะ มีการพักเรียบร้อยแล้วก็มีขึ้นพักทะลุพักทะลุ ตัวนี้สามารถโฟกัสที่ time frame day ได้นะครับ stop loss จะอยู่โซนประมาณ 1.68 ครับ แนวต้าน 2.12 ครับ ตัวถัดไปครับ ASW ครับ มาดูภาพรวมกันก่อน ภาพรวมตัวนี้กำลังฟอร์มตัวจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ Wyckoff เหมือนกัน ตอนแรกสร้างกรอบไว้นะครับ สร้างกรอบไว้ แล้วก็มีการตบหลุด low ตรงนี้ พอหลุดเสร็จดึงกลับขึ้นพักทะลุ พักทะลุ พักทะลุ เห็นไหมกี่รอบละ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นเทรนอยู่แล้ว 3 รอบตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะ break high ด้วย high ล่าสุดอยู่ที่ 8.9 วันนี้ปิด 8.9 พอดีครับ ถ้าพรุ่งนี้สามารถยืนเหนือ 8.9 ได้นะครับ stop loss จะอยู่โซนประมาณ 8.65 ครับ ใครที่มีตั้งแต่ break high รอบแรกหรือว่ารอบ2เนี่ยก็ขยับขึ้นมาที่ 8.65 ได้นะครับ ส่วนแนวต้านตรงนี้ผ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็มองแนวต้านใหญ่เลยที่โซนประมาณ 11.20 ครับ ตัวถัดไปครับ iLink หายไปนานเลยตัวนี้หลังจากที่หวือหวาในช่วงแรกนะครับ ตัวนี้ทรงก็คล้ายๆกับหลาย ๆ ตัวที่มีการทะลุ high คลื่นใหญ่ได้ในคลื่นเดียวเปรี้ยงขึ้นไป แล้วก็พักลึกครับ พักลึกไม่หลุด high low ก่อนหน้า ก็ตวัดกลับเห็นไหม พยายามจำทรงนี้ให้ได้ครับ ถ้าคุณจำทรงนี้ได้เนี่ย คือเทรดยังไงก็มีโอกาสชนะได้มากกว่าแพ้ ตอนที่เขาไล่ๆกันเนี่ย เป็น big white หลายๆแท่งเนี่ย คุณเอาเข้า favorite รอเลย คุณไม่ต้องไปไล่กับเขานะครับ งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาอยู่แล้ว พอเขาเล่นกันจบรอบแรกปุ๊บเขาทุบกลับลงมากรอบเดิมเนี่ย เป็นจุดที่คุณต้องโฟกัสเลยครับ ถ้าราคาลงมาใกล้ๆ stop loss ยิ่งดีเลย ถ้าไม่หลุด มีโอกาสจะตวัดกลับขึ้นไปได้ครับ ตรงนี้ถือว่า RR คุ้มมากครับ ถ้าสมมติว่าทุนได้ที่ประมาณ 7 บาท เห็นไหม สมมตินะ ถ้าได้ 7 บาทนะครับ stop loss 6.4 มันห่างกันแค่ 60 สตางค์ ถ้าราคาดีดกลับไปที่แนวต้านได้ ลองคำนวณดูครับ แค่ขีดเส้นก็รู้แล้วว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าลองคำนวณเป็นตัวเลขจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากกว่า เพราะฉะนั้นก็จำตรงนี้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ ตัวไหนที่มีการกระชากขึ้นแรงๆ อย่าเพิ่งไปไล่ครับ รอเขาทิ้งครับ แล้วเราจะได้ของราคาถูกแล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูคลื่นย่อยกันนะครับอันนี้ก็พูดถึงอดีตเนาะแล้วก็มาดูคลื่นย่อยล่าสุดครับมีขึ้นพักทะลุพักทะลุ2รอบแล้วเป็นเทรนแล้วนะครับล่าสุดปิด 8.75 ครับ stop loss ล่าสุดนะครับในคลื่นย่อยอยู่ที่โซน 7.95 แนวต้าน 9.50 มีโอกาสกลับไปถึงได้ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับในวันนี้ก็คือ AKP ครับ AKP คล้ายๆกันแต่ว่าบังเอิญว่าเขาตบหลุด low นะครับชุดนี้ ตบหลุด low เห็นไหม หลุดมาแท่งหนึ่งครับแล้วก็ดึงกลับขึ้นพักทะลุพักทะลุ2รอบนะครับกลับตัวทันทีหลังจากตบหลุด low ครับถือว่าแสบพอสมควรนะใครที่ไปรับตัวนี้ช่วงประมาณบาท80เนี่ยตรงนี้ก็ต้อง cut พอ cut เสร็จถ้ายังเฝ้าต่อนะเขากลับมาครับก็มีจุดในการวางแผนการเล่น ตรงนี้ฮะประมาณ 1.8 นะฮะตรงที่ cut นั่นแหละแล้วก็ดึงกลับมาครับตอนนี้ก็เป็นเทรนแล้วนะ break high รอบที่3มาด้วยครับมีโอกาสจะไปถึงแนวต้านตรงนี้ถือว่าเป็นการเคลียร์ล่างแหละพอเคลียร์เสร็จก็ดึงกลับนะครับ stop loss ของตัว AKP ล่าสุด 1.94 แนวต้าน 2.52 ครับมีโอกาสจะไปถึงได้ครับ ก็จบลงมาแล้วสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง 20 ตัวในวันนี้ครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอแวะไปดูคอมเมนต์หน่อยสักคอมเมนต์หนึ่งแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับก็คือคุณวริธรนะครับถ้าผิดขออภัยนะ คือคุณวริธรคอมเมนต์มาบอกว่าอยากทราบเทคนิคในการหาหุ้นไว้เล่นในวันถัดไป ไม่ทราบว่ามีคลิปไหนแนะนำไว้บ้างครับ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้แหละครับรายการหุ้นเด่น <laughs> ขายของตัวเองซะงั้นนะฮะก็เป็นรายการที่วิเคราะห์ทั้งหุ้น Buy on Dip Swing Trade แล้วก็ Day Trade ครับ ตัวไหนที่ติดในรายการมาแล้วก็ผมจะแยกวิเคราะห์ให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็คัดมาแล้วครับใครที่ชอบ Day Trade ก็โฟกัสที่5นาทีนะครับผมจะให้ซิกไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยตัวนี้ต้องโฟกัสที่5นาทีนะถ้าเปิด5นาทีมาทำทรงแบบที่ผมบอกมีโอกาสจะไปได้ต่อนะครับแล้วก็ Day Trade ได้ตัวไหนที่เปิดใกล้ๆแนวรับตัวนี้ก็สามารถวางแผนการเล่นได้ในลักษณะของ Swing Trade แล้วก็ตัวไหนที่เป็นการ break out นะครับการ break out ที่เป็นคลื่นย่อย break 2รอบเนี่ย ส่วนมาก break 2รอบจะเป็นเทรนไงนะใครอ่าน e-book แล้วนะครับเล่ม3จะรู้ดีนะครับว่าถ้า break 2รอบแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งได้เร็วแล้วก็วิ่งได้ไกลมากกว่าที่ break รอบแรกเนาะถ้า break รอบแรกเสร็จมันมีโอกาสลงมาสะสมกำลังใครอ่าน e-book แล้วจะเข้าใจสูตรนี้นะครับนะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคุณวริธรครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ครับเช่นเคยครับ มีเรื่องประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ผ่านทาง YouTube ครับสามารถสมัครสมาชิกกับเราได้เลยตรงนี้นะครับและเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกแล้วเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์นะครับดูคลิปหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์ครับแล้วก็จะมีคลิปการอัปเดต Set 50 in the Future ช่วงกลางสัปดาห์ครับและจะมีการไลฟ์สดของผมกับอาจารย์พืชในวันจันทร์และก็วันศุกร์ครับเวลา 16 นาฬิกาครับแล้วก็อีกเรื่องนึงแล้วกันลืมเลยนะฮะเป็น e-book ครับตอนนี้ Money Hero มี e-book เล่มที่3แล้วนะครับชื่อว่ารวมเทคนิคทำกำไรสไตล์หุ้นเด่นครับซึ่ง e-book เล่มนี้เปรียบเสมือนกับคู่มือในการดูรายการหุ้นเด่นรอบวันเลยนะ ในเนื้อหาของ อีบุ๊กนะครับก็จะมีตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม eFin Stock นะครับแล้วก็จะมีตั้งค่าสแกนหุ้นเด่นรอบวันด้วยนะแล้วก็จะมีเทคนิคแนะนำนะครับเรื่องของการวางแผนการซื้อวางแผนการเล่นว่า break 1 break 2 ควรทำอย่างไรนะครับแล้วก็การ run trend สุดทางทำอย่างไร และไฮไลท์นะครับอยู่ในบทสุดท้ายเลยนะครับเป็น Basic Day Trade ครับใครสนใจ อีบุ๊กเล่มนี้นะครับอย่าลืมติดต่อได้ที่ LINE @MoneyHero ครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Money Hero ด้วยแล้วพบกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นรอบวันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ